ดีครับพบกับนางพญาครับ พิษณุโลกครับ พระนางพญา นะครับ พระราคาหลักล้านนะครับ ด้านหลังต้องมีมือขยิบแบบนี้ครับจะเห็นชัดเจน แบบนี้มือขยิบสภาพสมบูรณ์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นมือขยิบนี่หลักล้านนะครับ นะมี3กุ นะที่เราไล่เรียงกันได้ก็มีประมาณ5วาระในการสร้างนะครับ ที่ผมทราบมานะก่อนหน้านี้ก็เป็นน่าจะเป็น พระของพระนางจามเทวีนะครับ ทางขอมนะครับ มันเป็นศิลปะของขอมอยู่แล้วครับ นางพญานะนี่ครับดูง่ายๆครับสบายๆ เฉียบคมนะครับรอยตัด ถ้าหลังมือขยิบนี่จบเลยครับ ราคาหลักล้านแน่นอนครับในหลังมือขยิบครับ นะดูครับมีราดำมีเส้นครับเห็นไหมครับ มือนี่สำคัญครับที่เอามาครับปลายยังสุดเลยเห็นไหม ปลายยังสุดขอบเลย แบบนี้ครับหลักล้านครับ แล้วมือขยิบเข่าโค้งครับ สภาพยังสมบูรณ์อยู่ดูง่ายครับดูดีด้วยครับ สภาพสมบูรณ์มากครับ ไม่ใช้เยอะครับใช้น้อยๆใช้บางๆใช้เบาๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดกับตะไคร้ให้กับทีมงานเราด้วยครับนะครับขอบพระคุณครับ TK พระเครื่องคนไทยครับสวัสดีครับ